Lazada Shopee TikTok และแพลตฟอร์มขายออนไลน์ เขาเตรียมส่งข้อมูลรายได้พวกเราให้สรรพากรแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สามสิบ พฤษภาปีหน้านะ
What?
โอ้ยตั้งนาน เดี๋ยวก่อน คำว่านานคือ เขาเรียกตรวจเราในช่วงเดือนมกราถึงพฤษภาปีหน้า แต่ที่ไม่นานคือเหล่าพี่ๆเขาเริ่มส่งข้อมูลการขายของเราให้กับสรรพากรแบบทุกเดือน เริ่มตั้งแต่เดือนนี้แล้วจ้า ประกาศอธิบดีกรมสรรพากรเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดให้ผู้ประกอบการ e-platform ที่มีรายได้เกินหรือเคยเกิน หนึ่งพัน ล้านบาท มีหน้าที่ในการจัดทำบัญชีพิเศษ บัญชีแสดงข้อมูลรายได้ของ e-platform ที่ได้รับจากผู้ประกอบการ online seller และเมื่อจัดทำแล้วก็ให้นำส่งผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ของกรมสรรพากร ภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วันนับแต่วันสุดท้ายของรอบระยะเวลาบัญชี ประกาศฉบับนี้จะมีผลใช้บังคับ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไป
และพบกับผมได้ในเว็บไซต์ KASME ครับ